สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ ลูกอีสานแชนแนลนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ เดี๋ยวสิมาอธิบายในเรื่องของเชื้อเห็ดป่านะครับ หรือเชื้อราไมคอร์ไรซานะครับ ซึ่งเชื้อเห็ดพวกนี้นะครับ มันเป็น เขาเรียกว่าเห็ดพึ่งพานะครับ เป็นเห็ดพึ่งพานะครับ ซึ่งมันสิอาศัยพวกต้นไม้นะครับ ต้นไม้ในการเจริญเติบโตนะครับเนาะ สิมีลักษณะของพวกนี้เนี่ยนะครับ ก็สิมีเห็ดหลักๆ ที่เขานิยมกินนะครับ ก็สิมีเห็ดระโงกนะครับ เห็ดเผาะ เห็ดก่อ เห็ดไคนะครับ สี่โตนะครับ เห็ดระโงกนะครับ เห็ดเผาะ เห็ดก่อ เห็ดไคนะครับ ซึ่งมันก็สิจับตามฮากไม้นะครับ มันก็สิจับตามฮากไม้นะครับ พวกฮากไม้พวกนี้นะครับ ซึ่งเห็ดหรือเชื้อราพวกนี้นะครับ มันก็สิจับตามฮากฝอย ฮากฝอยของต้นไม้นะครับ อาศัยนะครับ ฮากฝอยในการเจริญเติบโตนะครับ อาศัยรากฝอยนะครับ ในการเจริญเติบโตนะครับ ซึ่งจะฝังโตเข้าไป ฝังโตเข้าไป เกาะนะครับ เกาะลงไปนะครับ โดยประมาณเนี่ยนะครับ เกาะลงไปฝังลงไปนะครับ เกาะลงไปฝังลงไปนะครับ เป็นพวกเชื้อรานะ เป็นตัวพึ่งพา ซึ่งพึ่งพาอาศัยกันและกันนะครับ บ่มีฝ่ายใดได้เปรียบนะครับ หรือฝ่ายใดเสียเปรียบนะครับ นี่แหละครับ ซึ่งสิเฮ็ดให้เชื้อราพวกนี้นะครับ ก็สิเฮ็ดให้ต้นไม้เนี่ยเจริญเติบโตได้ดีนะครับ เติบโตได้ดี แล้วบัดนี้เชื้อราพวกนี้ก็สิย่อยสลายตัวเองนะครับ กลับมาเป็นอาหารให้กับต้นไม้นะครับ นั่นก็คือเป็นการเอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกัน บ่มีผู้ใดได้เปรียบเสียเปรียบนะครับ นะครับ สำหรับเชื้อราพวกนี้นะครับ เฮ็ดให้ต้นไม้เนี่ยเจริญเติบโตได้เร็วนะครับ เดี๋ยวก็สิมีประโยชน์นะครับ เดี๋ยวสิมีประโยชน์ เดี๋ยวสิมาเว้าสู่กันฟังนะครับ ซึ่งเมื่อเขาได้เกาะลงไปแล้วนะครับ เชื้อราพวกนี้นะครับ เชื้อราไมคอร์ไรซาเนี่ยนะครับ มันเกาะลงไปแล้ว สิฝังโตประมาณเป็นปีก็มี หรือ 6 เดือน อย่างเร็วนี่ 6 เดือนนะครับ เกาะไปนะครับ ในช่วงที่เขาจะเจริญเติบโตได้ดีและออกดอกนี่จะอยู่ในช่วงฤดูหนาวนะครับ ในช่วงฤดูหนาว นี่ครับ เชื้อราพวกนี้นะครับเนาะ เชื้อราพวกนี้ มันจะเกาะตามรากฝอย เกาะตามรากฝอยนะครับ ไมโครไรซาเนี่ยนะครับ พอเกาะไปแล้วนะครับ เขาก็สิออกดอก ผลิดอกออกผลนี่นะครับ ผลิดอกออกผลนะครับ เป็นดอกตูมดอกบานนะครับ กะขึ้นอยู่กับความหนาแน่นในบริเวณนั้นนะครับ บ่ว่าจะเป็นความชื้นนะครับ อุณหภูมินะครับ เป็นปัจจัยหลักเลยนะครับ ค่า pH ของดินนะครับ ดินต้องบ่เค็มเกินไป บ่เปรี้ยวเกินไปนะครับ ค่าที่ดีที่สุดนี่นะครับ จะให้มันเป็นกรดหน่อยๆ นะครับ ประมาณ 6.5 นะครับ ถึง 7 นะครับ ค่า pH นะครับ นะครับ พวกนี้จะเจริญเติบโตได้ดีนะครับ ถ้าความชื้นเหมาะสม อุณหภูมิเหมาะสมนะครับ แต่ละที่กะสิบ่คือกันเนาะครับ สภาพของพื้นที่แต่ละที่นะครับ บางพื้นที่กะสิร้อนเกินไป บางพื้นที่กะความชื้นกะขาด โดยมีลมพัดนะครับ ลมพัดเฮ็ดให้ความชื้นนี่มันหายไปนะครับ นะครับ แล้วทีนี้กะประโยชน์ของเขาล่ะนะครับ ประโยชน์ของพวกนี้ล่ะครับ มาดูประโยชน์นะครับ ประโยชน์นี่จะช่วยเพิ่มนะครับ พื้นที่ผิวและปริมาณของรากพืชนี่นะครับ ให้กับต้นไม้นะครับ ประโยชน์มากมายเลยครับ สองก็คือช่วยเพิ่มความแข็งแรงนะครับ หรือความทนทานให้กับระบบรากของต้นไม้นี่ครับ สามก็คือช่วยเพิ่มนะครับ ความสามารถในการดูดซับน้ำนะครับ แร่ธาตุอาหารให้กับต้นไม้นะครับ เช่น ฟอสฟอรัสนะครับ ไนโตรเจน โพแทสเซียม แคลเซียมนะครับ หรือแร่ธาตุอื่นๆ นี่ที่มันเหมาะสมนะครับ ให้กับต้นไม้นะครับ ธาตุเหล่านี้นะครับ เชื้อราจะดูดซับไว้และสะสมในรากนะครับ และซับความชื้นส่วนต่างๆ ของต้นไม้นะครับ แล้วก็ช่วยสังเคราะห์แสงนะครับ ของพืชนะครับ ได้ดีนะครับ สี่ ช่วยย่อยสลายและดูดซับธาตุอาหารจากหินแร่ในดินนะครับ แล้วก็ที่สลายตัวยากนะครับ และพวกอินทรีย์สารต่างๆ ที่ยังสลายตัวไม่หมดนะครับ ให้พืชสามารถนำเอาไปใช้ประโยชน์ได้ นั่นแหละครับ นั่นคือประโยชน์นะครับ 5 ช่วยเพิ่มอายุให้แก่รากของพืชนะครับ และต้นไม้นะครับ 6 ช่วยป้องกันโรคนะครับ ที่เกิดจากระบบรากของพืชและต้นไม้นะครับ 7 ช่วยให้ต้นไม้มีความแข็งแรงทนทาน ต่อสภาพพื้นที่แห้งแล้ง ทนต่อความเป็นพิษของดินนะครับ และทนต่อความเป็นกรดเป็นด่างของดิน ช่วยปรับความเป็นกรดเป็นด่างของดินให้เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของต้นไม้ นี่แหละครับ 8 นะครับ ช่วยเพิ่มพูนความเจริญเติบโตของต้นไม้ได้ถึง 1 ใน 7 เท่าของอัตราปกตินะครับ ซึ่งในคลิปที่ผมเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ การเจริญเติบโตของต้นไม้ที่มีเชื้อเห็ดเชื้อราพวกนี้เนี่ย มันเจริญเติบโตได้ดีกว่านะครับ ก็ไปย้อนเบิ่งเอานะครับ 9 ดอกเห็ดนะครับ ไมคอร์ไรซาสามารถช่วยเป็นอาหารนะครับ รับประทานได้นะครับ แม้ว่าบางชนิดจะมีพิษนะครับ บ้างแต่ส่วนน้อยนะครับ บางชนิดก็ใช้เป็นสมุนไพรได้นะครับ ประโยชน์ของไมโครไรซานะครับ พวกเห็ดพวกนี้นะครับ 10 ก็คือช่วยให้มีการย่อยสลายของซากพืชและแร่ธาตุนะครับ ที่ไม่มีประโยชน์ให้กลายเป็นธาตุอาหารนะครับ ที่มีประโยชน์ต่อต้นไม้ได้นะครับ 11 ช่วยเสริมสร้างระบบนิเวศป่าไม้ให้มีความอุดมสมบูรณ์ขึ้นนะครับ ทำให้ป่ามีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นนะครับ 12 ก็คือระดับ pH ที่เชื้อไมโครไรซานี่เจริญเติบโตได้ดี ก็คือ 5.5 ถึง 6.7 เอ้ย 6.5 นะครับ 6.5 หรือ 7 ประมาณค่าเป็นกลางนะครับ อันนี้เนาะครับเนาะ และอุณหภูมิที่เหมาะสมก็คือ 25 ถึง 30 องศาเซลเซียสนะครับ นั่นคือความเหมาะสมของเชื้อราของพวกนี้นะครับ โอเค เอาไปครับ อันนั้นก็คือประโยชน์นะครับ จะเห็นได้ว่าถ้ามีเชื้อราพวกนี้นะครับ เนาะ ถ้ามีเชื้อราพวกนี้ มันสิเฮ็ดให้ต้นไม้เนี่ยเจริญเติบโตได้ดีนะครับ เจริญเติบโตได้ดีได้เร็วนะครับ 7 เท่านะครับ 7 เท่านะครับ นั่นคือประโยชน์ของเชื้อราพวกนี้ ไมโครไรซานะครับ นะครับเนาะ นั่นก็คือประโยชน์หลักๆ นะครับ เป็นหยังเวลาเฮาปลูกต้นไม้แล้วต้องเอาเชื้อลงไปพร้อมนะครับ นั่นก็คือเฮ็ดให้ต้นไม้มันเจริญเติบโตดีๆ นะครับเนาะ นั่นก็คือประโยชน์ต่างๆ นะครับ เป็นเห็ดพึ่งพานะครับ คันผู้ใดสนใจนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่นะครับ 088 นะครับ 472 2990 นะครับ หรืออีกเบอร์นะครับ 090 910 1990 นะครับ ส่วน LINE นะครับ ID LINE นะครับ ID LINE ก็สิเป็น 090 นะครับ 910 1990 นะครับ นั่นคือ ID LINE นะครับ สามารถติดต่อกันสำหรับผู้ที่อยากจะได้หัวเชื้อนะครับ หัวเชื้อนะครับ เห็ดป่านะครับ ตอนนี้สิมีอยู่หกเชื้อด้วยกันนะครับ สิมีเชื้อเห็ดระโงกนะครับ มีระโงกนะครับ มีเห็ดเผาะนะครับ แล้วก็เห็ดก่อ เห็ดไค เห็ดตับเต่านะครับ แล้วก็เห็ดโคนนะครับ สิมีอยู่หกเชื้อด้วยกันนะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามาเบิ่งนะครับ แล้วก็มีหลากหลายสาขานะครับ ใกล้หม่องใดก็โทรสอบถามเข้ามาเบิ่งนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ สำหรับการติดตามนะครับ จั่งใดก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ หรือกดซับสไครบ์แหน่นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ครูก๊อฟนะครับ กับช่องลูกอีสานแชนแนล ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ